เลขหนึ่งค่ะ
ให้ดาวดง ให้สองหัวเป็ด ให้สามปีกนก ให้สี่เรือใบ ห้าจองเต่า หกนกหวีดเลขเจ็ดไม้เท้า เลขแปดแว่นตา เก้าไว้เป็ดเลขสิบเป็นกับศูนย์ เลขหนึ่งเสาธง เลข เลขสองหัวเป็ดเลขสามปีกนก เลขสี่เรือใบ เลขห้าท้องป่อง เลขหกนกหวีดเลขเจ็ดไม้เท้าเลขแปดแว่นตาเลขเก้าหัวไข่เป็ดเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์
อันนี้เลขอะไรคะ
เลขสามปีกนก
อันนี้เลขอะไรคะ
เลขหนึ่งเสาธง
ท้องป่องๆนี่เลขอะไรคะ ท้องป่องๆเลขอะไร ห้า เลขห้า
เลขห้าท้องป่อง
อ่า เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งเสาธงเลขสองหัวเป็ด เลขสามปีกนกเลขสี่เรือใบ เลขห้าท้องป่องเลขหกนกหวีดเลขเจ็ดไม้เท้า เลขแปดเล่นปลา เลขเก้าหัวไข่เป็ดเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์
อ่ะ เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งเสาธงเลขสามหัวเป็ดเลขสามปีกนก
เลขสามปีกนก
เลขสี่เรือใบเลขห้าท้องป่องเลขหกนกหวีดเลขเก้าหัว
เลขเจ็ด
เลขเจ็ด
ไม้
เท้า
เลขแปด
แว่นตา
เลขเก้า
หัวไข่เป็ด
เลขสิบ
เรือ
อ่ะคุณแม่จะถามสุ่มๆไอรินนะว่าไอรินรู้จักไหมไอรินรู้จักเลขตัวนี้ไหมคะ เลขอะไรคะ ปีกนกเลขอะไร
เลขสี่
เลขสาม
เลขสามปีกนก
อันนี้เลขอะไรท้องป่องๆเนี่ย
เลขหนึ่งเสาธง เลขสองหัวปีก เลขสามปีกนก เลขสี่เรือใบ เลขห้าท้องป่อง เลขหกนกหวีดเลขเจ็ดไม้เท้า เลขแปดแว่นตา เลขเก้าหัวไข่เป็ดเลขสิบปีหนึ่งกับศูนย์
ด
เลขหนึ่งเสาธง
ังๆ
เลขสองหัวเป็ดเลขสามหัวเป็ดเลขสามปีกนกเลขสี่เรือใบเลขห้าท้องป่องเลขหกนกหวีดเลขเจ็ดไม้เท้าเลขแปดแว่นตาเลขเก้าหัวไข่เป็ดมีเลขหนึ่งกับศู
เลขสิบ
นย์ เลขสิบกับศูนย์
มี มีหนึ่ง
มีหนึ่งกับ
กับศูนย์ อันนี้เลขอะไรคะ อันนี้เลขอะไรคะ
แม่หนูขาทอง
พลอย เลขอะไรคะ อ่าเลขหนึ่งดังๆ
แม่หนูขาวทองเลขสองหัวเป็ดเลขสามปีกนกเลขสี่เรือใบเลขห้าท้องป่องเลขหกหัวเป็ดเลขเจ็ดไม้เท้าเลขแปดเล่นตาเลขเก้า
เลขเก้าหัวไข่เป็ด
เลขเก้า
เลขสิบมีหนึ่งกับ
ศูนย์
อ่าพร้อมกันเลขอะไรคะ
เลขหนึ่งเสาธงเลขสองหัวเป็ดเลขสามปีกนกเลขสี่เรือใบเลขห้าท้องป่องเลขหกนกปีกเลขเจ็ดไม้เท้าเลขแปดเล่นตาเลขเก้าหัวเป็ดเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์
อ่าคุณแมวถามว่าอันนี้คือเลขอะไรคะ อันนี้คือเลขอะไรใครตอบคุณแมวได้ เลขอะไรคะปีกนก ปีกนกนี่เลขอะไร เลขอะไรคะเลขสามปีกนกเห็นไหมกัปตันตอบได้แต่กัปตันไม่ตอบ ต้องดังๆเลขสามปีกนก
สามเบ็ดนก
อ่าอันนี้เลขอะไรไม้ไม้เท้าเลขอะไร เลขเจ็ดไม้เท้าอันนี้เลขอะไรคะ อันนี้เลขอะไรตอบมองมองเลขอะไรคะ อันนี้เลขอะไร เลขหนึ่งเสาธง
สามสอง
หอมนี่เลขอะไรคะ หอม เลขอะไรคะ
หนึ่ง
เลขหนึ่งเสาธง
หนึ่งต่อต่อ
แล้วอันนี้เลขอะไรคะ
เก้าหนึ่งเก้าสี่สี่
เลขสอง
เก้าสองสี่สอง
โนโนเลขสองหัวเป็ด
เก้าสองหนึ่งแปด
หอมไม่ได้เลยหอมไม่รู้จักตัวเลขอะไรเลยหนึ่งถึงห้าก็ไม่ได้เลย ทีหลังห้ามหยุดเรียนอีกนะเลขสี่เลขสี่อะไรคะ เลขสี่เรือ
เลขสี่เรือใบ
เลขห้า
เลขห้าสองป่อง
เลขหก
เลขหกนกปีก
เลขเจ็ด
เลขเจ็ดไม้เท้า
เลขแปด
เลขเจ็ดเล่นตา
เลขเก้า
เลขเก้าหัวเป็ด
เลขสิบ
เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์
อ่ะอันนี้คุณแม่ถามว่าเลขอะไรคะ อันนี้เลขอะไรคะ ตัวแรกเลยที่เป็นเสาธงนี่เลขอะไรคะ ที่เป็นเสาธงเลขอะไรคะ เลขอะไรอย่ามองหน้าคุณครูเลขอะไรคะ
ตั้ง
จ้าอันนี้ล่ะคะ
ตั้งกองหัวเป็ด
เก่งมากไปฝึกมานะห้ามหยุดเรียนอีกนะ อ่าเลขหนึ่ง
สาม
ดังๆเลขสอง
สองเป็ด เลขสามสี่
ปีกนก
เลขสี่
ภูผาขาสมาธิกลับมากลับมาค่ะ เลขห้าท้องป่อง เลขหก
สี่
มีนมีนไม่มีสมาธิเลย เลขเจ็ด
แปดเก้า
เลขแปด
เล่นตา
เลขเก้า
โสแต่เป็ด
เลขสิบ
สิบมีหนึ่งกับศูนย์
ตามคุณแมวมีนอ่านตามด้วยนะ เลขหนึ่ง
ที่ศูนย์สองตอน
เลขสอง
ที่สองตัวเป็ด
เลขสาม
ที่สามดีนน
มองด้วย เลขสี่
สี่เรือไป
เลขห้า
ที่ห้าร้อนเบา
เลขหก
ส่วนน้อยดี
เลขเจ็ด
ที่เจ็ดไม้เท้า
เลขแปด
ที่แปดเล่นตา
เลขเก้า
เข้ามาใครเบ็ด
เลขสิบ
ที่เจ็ดมีหนึ่งกับศูนย์
โอ้ยเก่งอยู่นะนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ามีนต่อไปมีน เลขหนึ่ง
หนึ่งสามห้องสองเป็ด
เลขสาม
ที่สาม
เลขสาม
ที่สาม
ปีก
สอง
เลขสี่
ที่สี่วงไฟ
เลขห้า
ห้าองป่อง
เลขหก
ที่หกที่เจ็ด
เลขเจ็ด
ที่เจ็ด
เลขแปด
ที่แปดที่เก้าเก้า
เลขเก้าหัวไข่เป็ด
สี่ยังช่อง
เลขสิบ
ที่สี่ที่
มีหนึ่ง
ที่หนึ่ง
กับ
ศูนย์
มีหนึ่งกับศูนย์ขอบคุณค่ะ อ่ะ
วันหนึ่งมี
two
ดูสองมีสามโบสี่ไว้ห้าสี่หกเจ็ดเจ็ดเอ็ดแปดนายเก้าเอ็ดสิบ
three อ่ะวันหนึ่ง
หนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันหก
Six six หก เซ seven
เซเว่น
seven อะไร seven เจ็ด
เซเว่นเจ็ด
eight
เอ
eight อะไร eight อะไร nine nine อะไร nine เก้า ten ten สิบเอาใหม่ one หนึ่ง
หนึ่ง
หนาวไม่ได้อีกแล้ว หนาวก็ไม่ได้ ปังย่าก็ไม่ได้ one หนึ่ง แชมป์เหมือนกัน เอาใหม่ one หนึ่ง two two สอง นี่ง่ายสุดแล้ว เพื่อนได้หมดแล้วนะคะ เอาใหม่ one หนึ่ง two สอง three three สาม four สี่ Five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten สิบนี่ไม่อ้าปากเลย ไม่อ้าปากเลยนะคะ ต้องอ้าปากเหมือนปังย่านะ ต้องอ่านนะ เอาใหม่ อ่านเองพร้อมกันหนึ่งสองสาม one หนึ่ง
เลขสี่
อ่ะเลขหนึ่ง อ่านพร้อมกันหนึ่ง อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสามเลขหนึ่ง เลขสอง อะไรคะ
หนึ่ง
อันนี้ล่ะคะ
เลขสอง
เลขสอง เลขสาม เลขสี่ แชมป์อันนี้สีอะไรคะ
สี่
สีม่วงเหรอ สีม่วงเหรอคะ อันนี้สีอะไร
ห้า
อันนี้สีม่วงเหรอ อันนี้สีเหลือง อันนี้สีอะไร สีแดง อันนี้สีอะไร สีอะไร แชมป์นี่สีอะไร สีเขียว นี่สีอะไรแชมป์
ฟ้า
อันนี้สีม่วง อันนี้สีฟ้า สีก็ไม่รู้จักเลย สีก็ไม่รู้จักเลยนะคะ ไปฝึกท่องมานะคะ